ได้แล้ว
ครับพี่มนโอเคมาดู
เข้ามาสู่ topic พิเศษของเราใช่
Special Topic กันนะฮะก็คือทุกคนเนี่ยก็จะพูดนะฮะว่า Finance เนี่ยมันจะ outperform ช่วงดอกเบี้ยขาลงทีนี้มาดูจริงไหมนะครับเราก็มาลองศึกษา
อืม ครับ อืม
เวลา bond yield ลงทีนึงเนี่ยหุ้น Finance ก็ขึ้นทีนึง
ใช่
เวลา bond yield เด้งกลับขึ้นไปหุ้น Finance ก็ลงมันผกผันกันนะฮะ
อืม ครับ
เรามาดูกันว่ามันมีความสัมพันธ์จริงไหมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าตัวของพันธบัตรรัฐบาลผลตอบแทนนะฮะตัว bond yield เนี่ยของไทยกับสหรัฐเนี่ยวิ่งเหมือนกันไหมก่อนนะฮะเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
correlation เนี่ยเช็คมาแล้วครับพี่มนเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
คือวิ่งคล้ายกันมากนะครับที่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคนละประเทศมันอาจจะมี policy เวลาปรับอะไรพวกนี้มันก็จะมี lag time กันบ้างนะครับแต่ว่าวิ่งทางเดียวกันเลย
ใช่เพราะ เพราะปกติที่เราเราเวลาเราพูดเรารายงานหรือเราคุยกันเนี่ยเราจะใช้ ยู เอส bond เป็นหลัก
ครับ
แต่จริงๆต้นทุนของบริษัท finance ในประเทศเนี่ยเขาออกเป็นบอนด์ไทย
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าด้วยความที่ correlation มันมันไปด้วยกันแบบนี้ทำให้เวลาที่ movement ต่างๆของบอนด์อเมริกาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็น impact เดียวกันกับบอนด์ไทยเหมือนกันครับ
ครับเพราะฉะนั้นการศึกษาของเราเนี่ยจะดูศึกษาบนตัวของบอนด์ของไทยนะครับสิบปีผลตอบแทนแล้วก็เทียบกับผลตอบแทนของฝั่งหุ้น
อืม
finance แล้วก็แถมหุ้นแบงก์มาด้วยนะเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับอันนี้จะเป็นช่วงอีเวนท์ที่เราศึกษาแล้วกันนะฮะจะมีแบ่งเป็นสามอีเวนต์หลักๆช่วงที่เป็นดอกเบี้ยขาลงนะครับตามภาพเลยก็ศึกษาตั้งแต่ช่วงปี
อืม
สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็ถึงปีนี้
อืม ครับ
นะฮะอ่ะทีนี้มาดูในแต่ละช่วงกันนะฮะช่วงแรกเนี่ยก็ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับอันนี้ระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
อืม
ช่วงที่สองเนี่ย สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับระยะเวลาเก้าเดือนแล้วก็ช่วงล่าสุดเลยเนี่ยจะเป็นระยะยาวนิดนึงเป็นช่วงโควิดนี่เองนะที่ดอกเบี้ยลงก็จะเป็น
ครับ
สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับระยะเวลาสิบหกเดือนเลยนะครับอ่ะก็อัตรางนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพูดสั้นๆเฉยๆนะฮะคงไม่ได้ให้ดูเพราะตัวเลขมันจะลายตานะครับก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์แรกนะครับให้ดูบรรทัดแรกก่อนนะฮะตัวของ
อืม อืม
Set Index เนี่ยในตอนนั้นที่ดอกเบี้ยลงนะฮะ Set Index ปรับเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในคอลัมน์แรกเนี่ยจะดูวัดผลตอบแทนแบบดิบๆเลยนะฮะเป็น
อืม ครับ
raw return เลยนะฮะบรรทัดที่สองเนี่ยตัว Set Fin นะครับก็คือ Set Finance นั่นเองนะฮะจะเห็นว่า outperform บวกขึ้นมา
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่มนใช่แล้วก็ตัวของ
ชัดเจน
Set Bank อันนี้ดูประมาณช่วงกลางๆของตารางดูดีๆนะฮะ Set Bank เนี่ยเพิ่มมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ยังถือว่าขึ้นอยู่
ใช่
นะครับแต่ว่าขึ้นน้อยกว่าของตัว Finance ทีนี้มาดูตารางถัดไปดีกว่าสรุปสรุปมันจะดูง่ายกว่านะฮะก็เดี๋ยวมาดูภาพถัดมาเนี่ยก็คืออีเวนต์แรกอยู่เหมือนกันนะฮะก็ดู
อืม
ไอ้บรรทัดแรกเนี่ยดูเมื่อกี้พูดไปแล้วนะฮะ
อืม
ไบร์ทมีใส่พวกหุ้น บี บี แอล แล้วก็ KBank แล้วก็ เอส ซี บี เข้ามาด้วยนะฮะอย่างตัว บี บี แอล เนี่ยตอนที่ดอกเบี้ยลงเนี่ยตอนนั้นเขาให้ผลตอบแทนในช่วง เจ็ด เดือนตอนนั้นเนี่ยลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ครับพี่มนต์
อืม
ตัวของ KBank เนี่ยยังเป็นบวกอยู่แล้วก็ เอส ซี บี ยังเป็นบวกอยู่เล็กน้อยนะครับ
อืม
แต่ว่าอยากจะให้ดูคอลัมน์ที่สองครับตัว annualized alpha นะครับ alpha เนี่ยเดี๋ยวเล่านิดนึงก่อน alpha เนี่ยก็คือว่าเอ่อเราไอตัวหุ้นตัวนั้นเนี่ยสามารถเอาชนะ index ได้เท่าไหร่นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าเกิดตัว set index เนี่ยลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่หุ้นไม่ลงเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าชนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
อืม
alpha ก็เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้า
ครับ
set index ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นเนี่ยขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ชนะ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เท่ากับว่า alpha เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์เพราะชนะนะ
ครับ ก็คือเทียบกับเซตเลยตรง
ใช่ก็คือความสามารถในการ outperform นั่นเองนะฮะก็จะเห็นว่าตัว
ๆอืม
SETFIN นะฮะ outperform ค่อนข้างเยอะเลยแต่ไปทำเป็นตัวเลข annualize นะครับผมตัวของ
อือฮึ
Set Bank ก็ยัง outperform อยู่แต่ว่าน้อยกว่า Set Set Finance เยอะ
ครับ
นะฮะ บี บี แอล เนี่ยก็จะติดลบเยอะนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัว KBank แล้ว เอส ซี บี เนี่ยจะเห็นว่า Alpha ติดลบนะฮะต้องเทียบถ้าดูเป็น
อืม
raw return ตัวคอลัมน์แรกเนี่ยอาจจะเป็นบวก
ใช่
แต่ว่าถ้าเทียบโดยสัมพัทธ์แล้วเนี่ย จริงๆยังเป็นติดลบนิดนึงนะครับ
อืม ก็ติดลบก็หมายถึงว่าแพ้เซตนั่นแหละ
อ่าใช่นะครับอ่าทีนี้เรามาดูอีเวนต์ถัดมาครับพี่มนต์อีเวนต์ที่สองเอ่อรอบนี้เนี่ย SET Index ลงครับ
อืม
อ่ารอบแรกดอกเบี้ยลงเนี่ยจริงๆดอกเบี้ยลงนี่ถ้าเกิดความสัมพันธ์เชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็คือว่าหนึ่งส่วนใหญ่ดอกเบี้ยมันจะลงช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
เพื่อที่จะช่วยเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าดอกเบี้ยลงแล้วหุ้นจะต้องขึ้นเสมอ
ถูก
นะครับ
เห็นว่าต้นทุนของบริษัทจดทะเบียนอะไรแบบเนี้ยอาจจะถูกลงบ้าง
อืม
ก็อาจจะเป็นผลบวกในเชิงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูว่าผลกระทบอย่างอื่นด้วยเหมือนกันแต่นี่คือเป็นการเปรียบเทียบในเชิงของภาพกว้าง
ครับ อืม
กับแคบออกมาที่เป็น SET Finance
ครับ อ่าทีนี้รอบนี้ SET Index ลงแต่ว่า SETFIN ยังขึ้นครับพี่มนต์
อืมครับ
Set Finance เนี่ยยังขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูเป็นช่วงที่ศึกษานะครับ
อืม
เอ่อตัว เอ็ม ที ซี เนี่ยค่อนข้าง outperform ได้ค่อนข้างดีเลยนะขึ้นพอๆกับ SETFIN เลยนะฮะ
อืม
ขึ้นมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อีออน นะฮะแล้วก็ เค ที ซี ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับตัวของ
ครับ
Set Bank ก็ยังบวกครับพี่มนต์แต่ว่าก็บวกน้อยกว่าตัวของ Alpha ก็จะเห็นว่าก็บวกน้อยกว่าเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อือฮึ
อ่าทีนี้มาดูแบบเฉลี่ยทั้งสามเหตุการณ์เลยเหตุการณ์ที่สามไม่ได้เอามาพูดเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะก็เอาแบบสรุปเลยแล้วก็มาเฉลี่ยให้นะฮะคือถ้าเกิดดูเป็นอันๆไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอีเวนต์พิเศษพิเศษอะไรแบบนี้ทำให้ตัวเลขมันแปลกๆถ้าเรามาเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะสะท้อนอะไรได้มากขึ้นนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยเวลาดอกเบี้ยลงสามอีเวนต์ช่วงที่เราศึกษานะครับเซ็ตเนี่ยจะมีผลตอบแทน
อืม ครับ อืม
ต่อต่อสัปดาห์เนี่ยจะเป็นติดลบนิดนึงนะครับผมไม่เยอะผลตอบแทนของตัว
อืม
SET Finance เนี่ยยังเป็นบวกนะครับ
ครับ
ค่าอัลฟาเนี่ยก็จะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเรียกว่า
อืม
beat ตัวแบงก์เยอะเลยนะฮะ
ครับ
หุ้นรายตัวที่เป็น Finance อย่าง เอ็ม ที ซี แล้วก็ เค ที ซี เนี่ยผลตอบแทนก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับตัวของ
อืม
Set Bank นะฮะช่องล่างสุดเนี่ยก็น่าสนใจก็คือจะให้ผลตอบแทนเนี่ยโดยรวมเฉลี่ยแล้วเป็นลบนิดนึงครับพี่มน
อืม
อ่าแล้วก็ตัวอัลฟายังเป็นบวกได้นิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพถัดมากันบ้างฮะ ภาพถัดมาเนี่ยคือ bond yield ตอนนี้ฮะตอนนี้เนี่ย bond yield ของเรานะฮะสิบปีอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันจริงๆเราลงมาจากประมาณ
อืม
สามจุดสี่ โดยประมาณนะลงมาได้ระดับนึงละ
โดยโดยโดยจากกราฟจะเห็นเลยเป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดละช่วงนี้ครับ
ใช่ครับ อ่า ก็เรามาดูกันอันนี้จะเป็นเมื่อวานซืนนี้เองนะฮะ
อืม
คือหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุยกันแล้วแหละว่าเอ้ยธีม ธีม bond yield ขาลงธีมดอกเบี้ยขาลงเนี่ย
อืม
finance น่าสนใจไหมนะฮะจะเห็นว่าพอวันก่อนนะฮะ
ครับ
ยู เอส Bond Yield เนี่ยลงมา สิบเก้า bip เนี่ย
อืม
ราคาหุ้น finance นี่เด้งค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตัวที่
อืม
outperform ที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็น เอ็ม ที ซี
ครับ
นะครับแล้วก็สวัสด์
อืม
ส่วนตัวที่laggard ที่สุดตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัว เค ที ซี นะครับแล้วก็ติดรอ
อืม ครับ
นะฮะ
อันนี้ภาพก็ชัดเจนเมื่อกี้มันเป็นขาลง
อ่า
อันนี้ภาพแบบเป็นขาขึ้น
ครับใช่มันจะผกผันกันเลยนะฮะ
ชัดเจนมากครับ
อ่าเพราะฉะนั้นน่าสนใจทีนี้ก็อันนี้แค่ recap เฉยๆนะฮะวันก่อนเนี่ยตัวของหุ้น Finance เนี่ยขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่า
อืม
แล้วก็มาดูเป็น input กันบ้างคือคือตรงนี้วิวของเราประมาณไหนไปก็ไปโทรไปสอบถาม
ครับ
อี เอส ยู แล้วนะฮะ
อืม
คือปีหน้าเนี่ยเรามองว่าตัวดอกเบี้ยของของรัฐบาลสหรัฐนะฮะสิบปีเนี่ยคาดจะลงไป
อืม
สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้จะเป็นกรณีฐานที่เรามองก็คือเป็นกรณีที่เกิด soft landing
อืม
นะฮะ ลงไปที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ถ้าเกิดกรณีที่ลงแรงกว่านั้นเนี่ยจะเป็น hard landing นะครับแต่ไม่แต่ว่าโอกาสเกิดอาจจะน้อยกว่าก็คือตัว
อืม ครับ
bond yield อาจจะลงไป สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนของไทยเองเนี่ยก็คาดว่าถ้าเป็นกรณี
อืมอืม
soft landing ถ้าสหรัฐเขา soft นะฮะก็จะลงไป สองจุดเจ็ด นะครับ
อืม
มาดูภาพถัดมาของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ถ้าลงไป สองจุดเจ็ด ตามภาพเนี่ยถ้าเขาว่าเขาจะลงประมาณ สามสิบ บิป
อืม
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพถัดมาว่า
ภาพนี้เราเรา soft มากเลยนะ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้
ยังลงเยอะน้อยกว่า
อเมริกานี่ <laughs> เป็นเป็น
ใช่ครับ
soft แต่แบบค่อนข้างอย่างเงี้ย ภาพมันจะค่อนข้างลึกเลย แต่ถ้าเป็นของเรานี่คือ
อืม
สามสิบ ลิตร มันก็เลยจะเป็น soft จริงๆ ครับ
ใช่ครับ อ่าทีนี้มาดู เอ่อก็เรามาทำ sensitivity ครับพี่มนต์ว่าอ่ะถ้าเกิดมันลงทุกๆสิบ
ครับ
บิปเนี่ยผลตอบแทนของเซ็ตมันจะเป็นประมาณไหนนะฮะ
อือฮึ
SET Finance จะประมาณไหนแล้วก็ตัว SET Bank เนี่ยจะอยู่ประมาณไหนนะครับ
อือฮึ
ดูคอลัมน์เอ่อคอลัมน์อยากให้ดูคอลัมน์อัลฟาดีกว่านะคอลัมน์ด้านขวานะครับมันเป็นผลตอบแทนเชิงสัมพัทธ์นะถ้าเซ็ตจะขึ้นจะลงเนี่ยเรายังไงเราซื้อหุ้นเราอยากจะซื้อตัวที่
ครับ อืม
beat ตลาดอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นดูคอลัมน์ด้านขวานะฮะก็ โดยทั่วไปนะฮะถ้าเกิดเอ่อ index เอ่อไอตัว bond yield ลงนะฮะตัว index อาจจะเป็นลบนิดนึงนะครับผม
อืม
ลบประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ
อืม
ตัวของ Set Finance เนี่ยอันนี้ Alpha ยังเป็นบวกนะครับ
อืม
ก็ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อ สิบ บิปที่ลงนะฮะตัว
ครับ
Set Bank เนี่ยบวกเล็กน้อยนะครับ Alpha ยังเป็นบวกอยู่แต่บวกเล็กน้อยนะครับ
อือฮึ
ทีนี้มาดูภาพถัดมานะฮะ ด้วยความที่เรามองว่ามันอาจจะลง สามสิบ บิปเราก็เลยอ่ะดูเลยว่าถ้ามันลง
ใช่
สามสิบ บิปเนี่ย ผลตอบแทนมันจะเป็นยังไงนะฮะตัวของ
อืม
Set Index นะครับก็จะลงประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตัวของ
อืม
ที่เป็นเอ่อ Set Finance นะครับก็มี upside นะมี potential แล้วกันนะฮะตัว Alpha เนี่ยที่จะ beat ตลาดประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับส่วนตัวแบงค์เนี่ยก็จะ flat flat ครับพี่มน
อืมแค่ศูนย์
ทรงๆอ่าใช่
จุดกว่าศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
แต่ตารางนี้เนี่ยดูด้านล่างสุดน่าสนใจนิดนึงก็คือ เค เค พี เนี่ย
อืม
คือมันถูกจัดหมวดอยู่ในแบงค์ครับพี่มน
ใช่
แต่ถ้าไปดูนะฮะจริงๆในการศึกษาเราเนี่ย เค เค พี เนี่ยเวลาดอกเบี้ยลงเขา outperform ฮะ
อืม
จะเห็นว่า alpha เขายังเป็นบวกอยู่ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็เพราะนั้นเนี่ยก็คืออันนี้เป็นสรุปแล้วกันนะฮะถ้าเกิดยู
อืม
เอส soft landing นะครับแล้ว bond yield มันลงไป สามสิบ บิป เนี่ย
อืม
จากการศึกษาของเรานะครับเราก็คาดว่า Set Finance เนี่ยก็จะมีผลตอบแทนคิดว่าน่าจะมี Alpha น่าจะ beat ตลาดได้ประมาณ
ครับ
ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตัวของแบงก์เองเนี่ยจะ flat flat แต่ก็ยัง beat ตลาดได้อยู่นะครับ
อืม
อ่าถ้าจะอธิบายว่าทำไมแบงก์ยังได้ประโยชน์เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับพี่มนต์ว่าพอดอกเบี้ยลงเนี่ย เอ่อเรียกว่าเอ่อ คนที่กู้เนี่ยก็จะมีภาระน้อยลงเพราะฉะนั้นเอ็น
อืม
พี แอล อะไรมันก็อาจจะลดลงอันนี้เกี่ยวไหมครับพี่มนต์
ในส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวแล้วก็ <coughs> ต้องบอกงี้คือดอกเบี้ยขาลงปุ๊บเนี่ย ต้องเวลาเราทำสัญญากับแบงก์เนี่ยบางทีคือมันอาจจะมีช่วง lag time บ้างหรืออะไรบ้างที่เวลาลงมาจะไม่ได้ลงเร็ว
อืม ครับ
ขนาดนั้นตามตามแบบสมมติประกาศลงปุ๊บแล้วแบงก์ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้สัญญาหรือแก้ดอกเบี้ยให้กับลูกค้าได้ทันทีอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ในเชิงว่ายังได้ดอกเบี้ยสูงในระยะนึงอะไรแบบเนี้ยเพียงแต่ว่าสุดท้าย ส่วนใหญ่เงินกู้อย่างเช่นบ้านอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของ เอ็ม แอล อาร์ บวกใช่ไหม เอ็มแอล
อืม
อาร์ บวกอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังไงมันก็สุดท้ายมันก็ต้องลงตามแต่ว่ามันก็จะมี lag time ที่ยังได้ดอกเบี้ยที่สูงอยู่ในส่วนหนึ่ง นะครับนี่ก็เลยแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบงก์เนี่ยอาจจะได้ประโยชน์แต่ประโยชน์เนี่ยมันมันน้อยกว่าเพราะมันต้องปรับลงมาตาม
อืมครับ อ่า
แต่ก็อย่างที่ไบร์ทไบร์ทบอกด้วยในเรื่องของภาระของของทั่วไปเนี่ยเช่นคนธรรมดาหรือว่าบริษัทต่างๆพอดอกเบี้ยมันลงเนี่ยคือเขาก็เหมือนกับต้องจ่ายหนี้น้อยลงในส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น
อืม โอกาสที่จะเป็น เอ็น พี แอล ก็น้อยลง
ใช่ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับอ่า
เพียงแต่ finance เนี่ยมันชัดเจนเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เขากู้เนี่ยเขาออกเป็นบอนด์ พอดอกเบี้ยเป็นขาลงพวกนี้เขาก็จะออกบอนด์ใหม่ซึ่งมันถูกกว่าอันเก่าก็จะ
อืม
replace กันไปอันนี้ก็เป็นประโยชน์เต็มๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นศึกษาในเชิงสถิติเอามาให้ดูกันว่าเออมันมันสัมพันธ์กันจริงแล้วก็สามเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พิสูจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ยเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดในลักษณะแบบนี้
อืม ครับอ่า เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าโดยไอเดียแล้วเนี่ยช่วงช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงถ้าเรามองแบบนี้จริงๆเนี่ยกลุ่ม
อืม ครับ
Finance ก็มีโอกาส outperform ใช่ไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องมันก็จะมี factor อื่นด้วยอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆถ้าในเชิงของการที่ว่าอ่าถ้าสมมติ bond yield ลงจริงก็ตามเนี่ยเซ็ตเอ่อ finance น่าจะได้ประโยชน์ก็จริงแต่ในเชิงของไปดูไส้จริงๆก็อาจจะต้องดูในเชิงของเศรษฐกิจด้วยว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีแล้วช่วงนั้นมันโอเคไม่โอเคถ้าเกิดเศรษฐกิจแย่ๆสมมตินะครับเป็นแบบ
อืม
recession ขึ้นมาอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ เอ็น พี แอล เรื่องอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องศึกษาเป็นรายตัวเพิ่มเติมอีกเหมือนกันเพียงแต่ในเชิงสถิติเนี่ยก็อย่างที่ว่ามันมีโอกาสที่จะ
ครับ
outperform เซ็ตอยู่ค่อนข้างเยอะในช่วงของดอกเบี้ยขาลง
อืม อันนี้ไม่อยากจะโน้ตนิดนึงก็คือเวลาทำการศึกษา ทางสถิติเนี่ยพี่มนต์คือมันจะ
ครับ
assume ว่าเราถือตั้งแต่ต้นยันจบ
ใช่
อ่าแต่ในความเป็นจริงเนี่ย เราไม่ได้ถือต้นยันจบระหว่างทางเผลอๆมันอ่ะอย่างนี้บอกว่า
อือฮึ
ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมระหว่างทางมันอาจจะ SET Finance อาจจะเคยขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อาจจะลงมา สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็ได้นะฮะแต่ไอการศึกษาเนี่ยมันแค่บอกทิศทางเราเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็บอกได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จะเป๊ะอะไรขนาดนั้นเพราะว่าชีวิตจริงเราไม่ได้ไม่ได้ถือ
ใช่ อือฮึ อือฮึ ใช่
จนสิ้นสุดขนาดนั้นนะครับ
ยังไงก็ตามถ้าถึงเวลาที่น่าสนใจอะไรต่างๆเราก็จะมาอัปเดตอยู่แล้วนะครับว่าติดตามรายการเราว่าตัวไหนน่าซื้อนะครับ
อ่า ครับ อ่าซึ่งภาพถัดมาเรา
อันนี้
มี top pick มาให้สองตัวนะครับอันนี้ก็ภาพสวยมากนะพี่มนต์ไว้ยืมขอมาแปะเลยแล้วกันนะฮะเราจะมีส่งให้ให้ทางช่องทาง
อ่า
Telegram ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าถ้านักลงทุนสนใจหรือทาง Facebook ก็กดติดตามอะไรของเราได้นะครับ
ใช่
ก็ตอนนี้เราชอบตัวไหนมากที่สุดครับพี่มนต์
ก็แน่นอนการเขาก็จะชอบการจะเป็นนักวิเคราะห์ finance เนี่ยก็จะชอบ เอ็ม ที ซี ที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าราคาของ เอ็ม ที ซี เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันก็ outperform ไปแต่ว่าถ้าพูดถึง potential เนี่ยมันก็ยังมีไปได้ต่อนะครับอันนี้ก็เลยเป็น top pick ของเราต่อเนื่องส่วนติดล้อจริงๆเนี่ยภาพของพื้นฐานเนี่ยก็ดีนะก็เป็นตัวที่เราชอบเหมือนกันเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือติดล้อถ้าจำได้เราจะพูดหลายครั้งแล้วว่าก็จะเป็น laggard ของ sector ก็ขึ้นไม่เหมือนยังยังขึ้นไม่เท่าคนอื่น year to date ยังเป็นติดลบอยู่ขณะที่ตัวอื่นเริ่มเป็นแบบบวกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เป็น laggard แล้วก็พูดถึงพื้นฐานเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับก็สองตัวนี้ก็ตัวไหนก็ได้ถ้าเป็นตัวที่เราชอบทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเลือกตัวหนึ่งเลยเนี่ยก็ยังชอบ เอ็ม ที ซี มากกว่าอยู่ดีนะครับ
ครับ
ได้โอเคนั่นก็ Special Topic
ครับพี่มนต์เดี๋ยวมีคำถามเข้ามานิดนึงฮะคุณทาท่าบอกว่า
ครับ
เอ่อทำตัวเลขดีมากเลยครับเอ่อแล้วก็ถามเรื่องแบงค์ครับราคาตอนนี้เนี่ยสามแบงค์ใหญ่ควรจะอยู่ตัว อ๋อตอนนี้เนี่ยสามแบงค์ใหญ่ควรจะเลือกตัวไหนดีครับ
ถ้าสามแบงก์ใหญ่ตอนนี้ก็ยังชอบ บี บี แอล ที่สุดนะครับนี่ก็ต้องต้องบอกว่ายังชอบ บี บี แอล ที่สุดว่าโดยพื้นฐานโดยแรงต่างเนี่ยก็ยังเป็นเป็นแบงก์ที่เรียกว่าราคาไม่แพงนะครับแล้วก็พื้นฐานต่างๆเนี่ยดูดี เอส ซี บี ก็ยังมีอะไรของเขาอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยส่วน K-Bank เองก็อย่างที่เราเห็นมาตลอดก็เรื่องของกำไรก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากเรียกว่ามันยังแบบไม่ได้โตอะไรมากแล้วก็รวมถึงเขาที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดประชุมนักวิเคราะห์ถ้าจำกันได้ก็จะเป็นแบบเรื่องของ
อืม
credit cost อะไรต่างๆเหมือน ตัวเลขอาจจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึงอะไรแบบนี้ก็จะยังมียังมีเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้อยู่แต่
ครับ
บี บี แอล เนี่ยค่อนข้างจะโอเคกว่าอย่างถ้าเลือกจริงๆตอนนี้ก็ยังเลือกเป็น บี บี แอล นะครับ